ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมสมิธฮอนด้าสาขาพัฒนาการแผนกยูสคานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอจะมา แนะนำนะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ HONDA MOBILIO นะคะ 1.5 ตัว V นะคะ เป็นปี 2017 เลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทนะคะ ปรับราคาพิเศษนะคะจาก 475,000 บาท ลดเหลือ 449,000 บาทเท่านั้นสำหรับราคานี้นะคะ เฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ เข้ามาจองรถและรับรถภายในเดือนรับราคานี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางโชว์รูมก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะ ขับรถฟรี 60 วันนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำยังไงลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามข้อมูลที่เอได้เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอนะคะจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับตัวรถนะคะทางโชว์รูมนะคะ มีการปรับสภาพ เก็บงานนะคะทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะรถขึ้นโชว์รูมนะคะ ก็จะมีการตรวจเช็คนะคะ ประวัติการชนหนักนะคะ น้ำท่วมนะคะ ก็คือการันตีเลยนะคะ ว่าไม่มีแน่นอนนะคะ สีบรอนซ์เงินตอนนี้นะคะ ก็มีเข้ามาคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่เลย น้ำมันนะคะรองรับ E85 นะคะ เป็นรถครอบครัวแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ราคานะคะค่อนข้างถูกมากเลยนะคะ ค่ะด้านหลังนะคะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็น 7 ที่นั่งมีแอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะหลังเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้สามารถปรับพับได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เอฟพับเบาะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถขนของนะคะ เก็บของด้านหลังได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะนะคะก็สะอาดเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ
คอนโซลด้านหน้านะคะ ดูสะอาดนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ปุ่มต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เบาะคนขับนะคะ สะอาดเลยนะคะ ภายในภายนอกผ่านการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ วิ่งไปที่ 101,000 กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ รถทุกคันบนโชว์รูมนะคะ เราตรวจสอบเช็คประวัติมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะครบนะคะ เป็นรถบริษัทนะคะ ปี 17 ตอนนี้ก็เข้ามาคันหนึ่งนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้จะมีสติกเกอร์มอกติดแปะไว้นะคะ ก็คือเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ รถด้านหน้าก็คือไม่มีชนนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะ จะมี Honda iVTEC แบบนี้นะคะ ลูกค้าหารถใช้อยู่นะคะ ก็แนะนำที่โชว์รูมเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติได้ทุกคันค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ รถสวยน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ หารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะคะ เอแนะนำนะคะ เข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้าสาขาพัฒนาการนะคะ ก่อนเข้ามาลูกค้าติดต่อเอก่อนนะคะเดี๋ยวเอได้อัปเดตสถานะรถให้นะคะเบอร์โทรของเอนะคะ 0863818421 นะคะก็โทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะลูกค้ามีเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอมารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ